วันนี้นะครับเราจะพามากินร้านอาหาร
ที่การตกแต่งเนี่ยเป็นของยุค 90 เลยครับทุกคน
ซึ่งเกิดในปี
19 อะไร <laughs> ไปดูกันฮะ ไป
เอาท่าเต้นเลยเหรอ
1 2 3มา
เอาจริงไหมเนี่ย
3 2 1 ไป
ท่าไหนวะพี่เป็น background ให้ผมดิเนี่ยเหรอ
1 2 3มา
เอามาดิ สวัสดีครับช่องบังแจ๊ะนะครับ
กระดุกกระดุกปูดด้วยตอนพูดอ่ะพูดไป
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านอะไรฟก
ร้านปาร์คเวย์เฮาส์
ปาร์คเวย์เฮาส์ครับผม
กระดิกตูดด้วย
ขอแล้วพี่
โยนเหรียญโยนเหรียญตะกี้1 2 3ปุ๊บปุ๊บติวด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 ิว
ก็คุณไม่เต้นกันนะ
โอเคคลิปนี้เราจะมากินอะไรพี่
เป็นคาเฟ่ที่ตกแต่งแบบยุค 90 น่ะก็คือมันจะมีให้เราดูบรรยากาศคือของที่เราแบบอาจจะไม่เคยเห็น
ครับ
ก็มีวาดรูประบายสี
เอามีวาดรูปเอาหรอมีด้วยเหรอ
มีแคนวาสเด็กๆให้เด็กๆมาวาดเล่นกันอะไรเงี้ย
จริง แบบ
ระบายสี
อ๋อ
แล้วก็มี
มีสัตว์ให้ดูด้วยนะผมเห็น
ใช่
เหมือนเราอะเคยมาตรงนี้แล้ว
ใช่
เคยแล้วเกินไปแล้ว
เราไปเข้าแวบๆคนเคยเห็นน่าจะรู้เรา
<laughs> เออ ใช่
ใช่
เข้าแล้วก็ออกเลยร้านนั้นนะฮะเรามากันวันนี้เดี๋ยวมาดูข้างในกันดีกว่าเป็นยังไงบ้างเอาติว
ใช่
ดิวดิวดิว
ดิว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 
ไปครับพี่
โอ้
เหมือนเล่นรอคนทักกับเรา
น้ำหนัก66แล้ววะพี่ลองยืนดิ
คุณช่างไงก็เอาใหม่ดิเขาวัดกันยังไง
ฮะ นี่ไง
นี่นะ
นี่พี่ต้องวิธีการคือพี่ต้องทำให้ไอ้เนี้ยขึ้นมาอยู่ตรงนี้ให้ได้อันดับแรกพี่ต้องดึงไอ้ตัวเนี้ยไปไกลๆก่อนเลย
คุณเคยใช้ด้วยเหรอแบบเนี้ย
ก็ผมยุคเด็กยุค90
เขาอายุ80 กว่าแล้ว
อ่ะสมมติน้ำหนักพี่100 100ไม่ถึงอันนี้ใกล้ละ106พี่หนัก106
ใช่เหรอ
ไม่เหลือถ่ายแล้วนะ
อินเสิร์ตอยู่อ่ะโอ้อะไรเนี่ยพี่
ก็แบบตอนหยิบไง
ฮะ ถ่ายอยู่เลยยังไงเนี่ยมันยังไงเนี่ย
คุณจะเอาอาหารนกไหม คุณดูอาหารนก
ตั้งแต่เมื่อกี้แล้วยังไงเนี่ย
คุณดูอาหารนก
โอ้
ขาด อะไร
มาดัน
เพิ่งเข้าร้านแม่งมีของติดมือแล้ว
หายาก
จริงไหมเนี่ยแล้วคุณไม่รอรีวิวตอนกินทีเดียว
ก็ผมถือมาพอดีคุณก็รีบเข้ากล้อง
ตอนนี้เข้ามาในร้านแล้วนะทุกคน
ใช่
คือข้างในเนี่ยมันจะมีแบบสัตว์ด้วยตะกี้เราเดิน survey กันแล้วตั้งแต่วันนั้น
เยอะมาก
ก่อนที่เราจะเข้าไปลองถามพี่เขาไหมว่ามันยังไงเปิดปิดกี่โมงร้านอยู่ตรงไหนอะไรยังไงบอกรายละเอียดไปพี่เชิญ
สวัสดีครับอันนี้ไส้กรอกแดง
หยิบกิน
ใช่ไหมครับนี่ไส้กรอกแดงสูตรร้าน
เออสูตรแมคโครค่ะอันนี้ ไม่ได้ขายค่ะไม่ได้ขาย
ร้านเปิดปิดกี่โมงครับ เปิดปิดกี่โมง
พูดสิคะลูก เปิด 11 โมงค่ะ
เนี่ย
เราก็คุณทำอะไร
เปิด 11 โมงค่ะ ถึง 2 ทุ่มค่ะ
ร้านอยู่ตรงไหนครับ
ร้านอยู่เข้ามาในซอยกรมที่ดินค่ะ แล้วก็ตรงเข้ามาตามทางเลย อยู่แถวสถาบันอารอบิตี้ค่ะ
ร้านเป็นสไตล์ไหนครับพี่อันนี้
อันนี้เป็นวินเทจค่ะ ก็จะเป็นแบบของเก่าสะสมของเจ้าของร้านนะคะ
อันนี้คือพี่เจ้าของร้าน
เออ นี่เจ้าของร้าน
เท่าแก่น้อยเท่าแก่น้อย
โอเคครับผมเดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวเราพาเข้าไปดูข้างในดีกว่า ว่าคุณจะถือมาดันเข้าไปด้วยเหรอเนี่ยเอาจริงปะเนี่ย วางไว้ตรงนี้ก็ได้ไม่มีใครแย่งของคุณหรอก <laughs> พอเข้ามาข้างในใช่ไหมมันก็จะมีเพลงใจรักเสมอ
ต้องรีบเดินผ่านตรงนี้นะ
เราต้องรีบร้องเนี่ยให้มันเพี้ยนคีย์มันเพี้ยนมันจะได้ไม่ติดเหลือง
ไม่ใช่ ผมจะขำคน save นี่แหละให้คน
ทำไม
save ล้มตากล้องล้ม
<laughs> นี่ไอ้พวกนี้คือพวกอะไรนะทีวี นะทีวียุค90เนี่ยมันก็จะมีพวก
ยี่ห้ออะไรบ้างพี่เนี่ยเนี่ยทานินเมื่อก่อนบ้านผมใช้
จริงปะเนี่ย
ทานิน
ไอ้ National
ถ้ารู้ชื่อ
บ้านผมเนี่ยใช่
National อันนี้เคยได้ยินอยู่ National อันนี้ President Evil อันนี้จะเป็นพวกเทปสมัยก่อนเทปวิทยุอะไรพวกนี้แล้วก็เป็นลำโพงบลูทูธ
ใช่เหรอมีบลูทูธแล้วเหรอ
สมัยก่อนเหรอ
ลำโพงบลูทูธวิทยุอันนี้เป็นวิทยุ
อันนี้ผมก็ทันนะ
อันนี้
อ๋อ
ทุกวันนี้ก็ยังทันอยู่นะฮะ
ตาไก่ตาไก่
เนี่ย
อันนี้พัดลมสมัยก่อนสังเกตดูมันจะเป็นพัดเหล็กหมดเลยนะ
บาดทีนิ้วขาดเลยนะเนี่ย
ใช่ทุกรุ่นเลยเมื่อก่อนจะเป็นพัดเหล็กแล้วมันทนมากสมัยนี้เป็นพัดพลาสติกไง
อ๋อ เป็นพวกกล้องฟิล์ม
ฟรีหมอเนี่ย
เมื่อก่อนคุณจะดิจิตอลจริงเหรอทำไมคุณคิดว่าเขาซื้อเมมไง
ใช่ใช่ แต่ก่อนใส่เมม
อันนี้แผ่นเสียงแบบสมัยก่อน
แฟนเสียงแล้วเพลงมันจะดังยังไงนะ
ตีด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 ีตีดีดีดี
พอแล้วพี่
แล้วก็ประมาณนี้มันตรงนี้จะเป็นโซนพวกอันนี้เขาขายอ่ะพี่ทำไมเขาเขียนราคาด้วย
น่าจะขาย
อันนี้น่าจะขาย
ไม่มีปลาอะไรด้วยเนี่ย
ไม่รู้
ปลาดุกเหรอ เนี่ย
อันนี้คุณจะเอาเฟรมหรือคุณเที่ยวจริง
ปลาดุก
ปลาดุก
เยอะจริง
เอาจริงๆนะพอเข้ามามันมีอะไรให้เราดูแบบ
มันเพลินไงวันนั้นผมเห็นนกไปไหนแล้วครับพี่
อยู่ในกล่องค่ะเพิ่งเอากลับ
นกมันเชื่องมากเลยเขาแบบ
ต้องเล่าก่อนว่าวันนั้นเราเจอ
วันนั้นเรามาเราเห็นเขาอยู่ที่สมุทรเนี่ยดูดิ อันนี้นกอะไรครับพี่
นกเขา
นกเขาไม่ใช่นกเรา
นกเขาแล้วพี่เอามาใหม่เขาชวา
ไม่ใช่
ชื่อนกดิ
ก็เขาไม่เอา
อ๋อ
ประวัติมันเป็นยังไงพี่วันนั้นผมฟังจากพี่แล้วแบบนกตัวนี้ประวัติมัน
อ๋อมันตกมาจากรังค่ะแล้วพอดีมันรอดอยู่ตัวเดียวเพราะปากมันจิ้มอยู่ชายบ่อจิ้มดิน
ปากทิ่มดิน
ปากทิ่มดิน
มันจิกไหมฮะ
ไม่ค่ะไม่
อ่ะพี่บางเอามือไปลองดิ
นี่ปล่อยไปเมื่อเช้าแล้ว
ก็เพลินดีนะ
อ๋อ
พอเขาเย็นเนี่ยเขาก็จะบินกลับมา
บินกลับมาเอง
อ๋อ
เพราะว่าเขาจะไม่ไปไหนเขาต้องกลับมา
เขาเอาผูกเชือกไว้ไง
ไม่
เขาไม่ได้ผูก
ได้ผูกค่ะ
มันเชื่องมากเลยดูดิแต่พอมันโตเดี๋ยวก็ทำอาหารได้แล้ว
อะไรอ่ะ
ตอนนี้
นี่ก็จะกินอย่างเดียว
อันนี้นกเขาไหมเนี่ยโฟกนกอะไร
นกเขาอะไรล่ะนู่นนกเขาอันนี้มันไก่
ไม่ใช่ น่าจะไก่
อันนี้ไก่เหรอ
ไม่น่าใช่
นกพิราบ
พิราบลำ
ลำแพ
แพนก็เหมือนนกยูง
นกแรกลำแพก็คือใครไม่รู้ชื่อเนี่ยตะโกนถามพี่ก็ได้เลยนะ
พี่เขาบอก
ไม่ต้องเดาแบบเราอะ
พี่ก็บอกหมดเลย
นี่ข้างล่างก็จะเป็นเป็ดห่าน
มันจะมีเป็ดห่านอยู่ตรงนี้
เหมือน feel สวนสัตว์นั่นแหละ
จริงๆตรงนี้แบบถ้าให้เราเดิน
ผมว่าเราเดินเดินเร็ว
คือถ้าพาเด็กๆมาว่าเด็กๆน่าจะชอบนะ
เดิน ถ้าเราเดินหมดอ่ะเดี๋ยวคนดูจะไม่ตื่นเต้นแล้วไงอยากให้ทุกคนเนี่ยมาดูมาแบบอาจจะแบบกินอาหารอิ่มแล้วมาเดินย่อยดูอาหารเนี่ย มาได้เนี่ยแล้วข้างนอกมันจะมีอีกัวน่ามีเต่า ก็ที่เราเกริ่นๆไปนั่นแหละเมื่อคลิปก่อน
คือเอาจริงๆมองจากข้างนอกอะมันดูเล็กมากเลยนะมันดูไม่ได้รู้สึกว่ามันมีอะไรแบบนี้อยู่ข้างในอะ
ใช่ ใช่
ใช่ป่ะแต่พอเข้ามาจริงๆดูแบบโอ้โหดูดิมันไปได้เรื่อยๆเลยนะ
แล้วบรรยากาศดีมากเลย
เนี่ยตอนนี้มันเริ่มเย็นแล้วแต่กี้เรามามันแดดร้อนหน่อยมันก็จะดูอีกแบบนึงแล้วก็เนี่ยตรงนี้จะเป็นพวกเต่าพวกอะไรนะเอียโกน่าตรงนู้น อันนี้คือเราเดินจากข้างหน้าสุดมาจนสุดข้างในแต่มันจะมีทางแยกอีกแต่เราไม่ได้เข้าเราเดินตรงมาเลยนะฮะเพราะฉะนั้นก็ใครอยากลองตามมาดูก็ตามมาได้ที่นี่ที่
ใช่
ปาร์คเวย์เฮา
ปาร์คเวย์เฮาส์
ก็คือ search ง่ายๆ search ก็เจอ
ใช่ลองมาสุ่มดูบางทีมันจะมีพวกใบบัวด้วยนะให้ไปยืนได้
ตอนแรกเขาเลี้ยงแล้วเขาบอกโดนอะไรมันกินไม่รู้
หอย
ปวก
หอย
ไม่ใช่ปวก
อ๋อเหรอ
ปวกมันกินข้างบน
อ๋อ
หอยมันเกาะ
แต่ถ้าปวกกินต้องยังไง
ติดต่อที่วารุตโฟกเขารับฉีดปลวกทั่วประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นในกรุงเทพ
อ่าใช่ ถ้ามาจากรายการนี้บวกเพิ่ม500
นะ
บาท
คนจะไม่มีวันบอกแน่ว่ามาจากไหน
หยอกหยอก
<laughs> เฮ้ยติดต่อโฟกได้ถ้าเรื่องปลวกเรื่องบ้านมีมุงมีไม้
อืม ยินดีครับ
คุณจะทำการฉีดให้
ก็เดินดูเฉยๆนั่นแหละเออ
อ๋อเหรอเดินดูอ๋อมีตรงนี้มีนะพี่ตรงนี้มีแล้วก็กลับ
มี แล้วก็รับตังค์ล้อเล่นล้อเล่นแล้วก็ดู
<laughs> ไม่ต้องเรียก <laughs> เอาเลยเขามีบริการชิงบริการฉีดแล้วก็ดูแล
ใช่
นี่ผมติดต่อไปแล้วให้ไปเป็นพนักงานกำจัดปลวก
ให้ 1 วัน
1 วัน
รอติดตามดูได้พี่บังฉีดปลวก1 วันจะเป็นไง
ได้รู้ว่าเหนื่อยแค่ไหนพี่
โอเคหลังจากนี้เดี๋ยวขึ้นไปหาอะไรกินไหมพี่เราเตรียมอาหารไว้เรียบร้อยแล้วน่าจะเย็นชื่นหมดแล้ว
ใช่เราสั่งไว้แล้ว
ไปฮะเดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวเราไปที่กินกันเลยครับผม
ไม่ตบอ่ะ เอาลายอันเดียวอ่ะ
มันกล้องเดียว
มันเป็นไม่ต้องทิ้งเหรอ
เออว่ะเอาคุณไม่พูดอ่ะ แล้วตอนเปิดคลิปคุณได้ตบทำไม
เขาชอบตบมือ ยังไงพี่อันนี้
ตอนนี้เราก็มานั่งกินที่โต๊ะอาหารแล้วก็คือหลังจากที่เราไปเดินดูสำรวจร้านเข้ามาแล้ว
อ่า
ว่ามันมีอะไรน่าสนใจมีให้เราเล่นมั่ง
อ่าฮะ
ไอ้ที่เล่นเราก็เล่น
อันนี้ไม่เล่นนะ
ไอที่ไม่เล่น
เราก็ไม่เล่น ตอนนี้อาหารก็หลากหลายเมนูอันนี้ก็พี่เขต
ครับผมสวัสดีครับ
พี่โฟกผมบังแจ๊ะสวัสดีครับ
ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ไม่ใช่
อ๋อ
ตอนนี้เราก็จะมาลองชิมเมนูแต่ละเมนูกัน
นะ
อ่า
อยากลองอะไรไหมก่อนไหม
ผมชอบนี่ก๋วยเตี๋ยวแกงชอบมากอันนี้ชอบส่วนตัว
มันเป็นอาหารของอะไรพี่อันนี้
มันจะอยู่ในร้านที่เป็นมุสลิมอยู่ในร้านที่เป็นร้านอิสลาม
อ๋อ
เป็นเนื้อใช่ไหมครับอันนี้
ก๋วยเตี๋ยวแกงเนื้อ
แกงเนื้อโอเคให้บังลองก่อนเลย
อันนี้คือตัว
อืม
เนื้อเต็มเต็ม เหมือนหมี่กะทิเลย
อ่าคล้ายๆใช่มันจะมีความเป็นกะทินิดนึง
ใช่ไหม
เนื้อติดเอ็นติดมัน
เนื้อติดมันติดเอ็น
อืม
คือ
โฟกชอบไหม
ผมกินครั้งแรกอร่อยนะอร่อยนะ
ครั้งแรกใช่ไหม
อันนี้ครั้งแรกใช่ไหมครับอืม
ใช่ครั้งแรกเลย
อันนี้ก๋วยเตี๋ยวกะทิ
มันต่างกันยังไงพี่เนี่ยแค่เปลี่ยนน้ำราดเฉยๆใช่ไหม
เขา ใส่เครื่องด้วย
รสชาติมันต่างกันครับมันจะมีอันนั้นมันจะออกแกงๆ
ไอ้
อ่า
ใช่ไหมไอ้ตัวเนี้ยเป็นกะทิมันจะมีความเป็นกะทิกว่า
คุณความรู้ อ่า แล้วก็ใส่กุ้งแห้งอะไรมาไงเอาต้องลองพูดลำบากกับโฟก
ใช่ใช่ต้องลองชิมเราอธิบายยาก
เอ
มีเต้าหู้มีกุ้งแห้ง เนื้อครับเนื้อ
อยากรู้น้ำมันเป็นไง ไปไข่ก็เขาไป
ไข่เข้าไปไข่แล้วครับ บวกให้
โอ้โหบิน
อ
โดนโอ้โหอืร่อยมากครับอันนี้
ม อืม
โอ้ ยเอาอีกเอาอีกเอาอีก
อ
หมอครับหมือ
ม
ภาพมันจะเหมือนแบบต้องเข้มข้น
อ่า
ต้องมัน
อืม
ต้องหวานเออ
ใช่แต่อันนี้มัน light แบบ light มาก
มันเบาอ่ะมัน
ใช่
เบาๆหน่อยมันไม่แน่น
กินง่ายนะ
ใช่ใช่ครับ
กินง่ายไหม
ไอ้เนี่ยไม่ง่าย <laughs> มันเงยไปไหนไม่รู้เดี๋ยวนะ
ไอ้กล้องมันเป็นอะไรวะวันนี้
มันเงยไปไหนไม่รู้
วันนี้คือเราลองโรนินนะอย่าถือสานะ
เราเอาออกได้ไหมเดี๋ยวนะ
เรานึกว่าล้อเล่นมองว่าเอ้าหอยจริง
มองออกไง
คุกยัดไปคำเบลเลอร์เลย
ใช่นั่นแหละ
ทำอะไรอ่ะพี่นัท
โอเคได้ละลองไงนี่ใช้โรนินถ่ายครั้งแรกดูดิเนี่ยหันขนาดนี้แล้วมันยังไม่หันตามเลยเดี๋ยวดูดิ
จะเอาให้มันหันตามใช่ไหม
เออ
พี่นัท
ฮะ
คุณมาลองกล้องตรงเนี้ยนะ
ใช่ โอเค
ไม่เป็นไรฮะ
อายเขา
แจ้งหนออาจารย์สิ
เนี่ยฮะคำนี้ไป
โหมัน
โอ้ไปแล้วไปแล้ว
อื
อืม
ม
หอมนะพี่เหมือนเรากินไอ้นั่นน่ะพาสต้าเออมันเหมือนเว้ย
เอ อ เนื้อเขาดีเนื้อเขาก็ดีนะ
หอม
สลัดแขก
สลัดแขก
ถ้าเป็นสลัดแบบบ้านๆเราอ่ะเขาไม่ค่อยกินหวานกันใช่ไหม
แต่ถ้าอย่างแบบ
ใช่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 
สลัดแบบซีซ่าอย่างปกติ
แต่ผมบอกเลยนะว่าสลัดแขกหวาน
อ่า มาดู
นี่คือมันเหมือนน้ำที่เรากินไอ้
มาดูอันนี้
ใช่
นั่นป่ะหมูสะเต๊ะป่ะ
อ่า
อ๋อไป
แล้วเขาก็ราดลงไปเลย
ต่ำๆหน่อยนะกระเด็นนะกระเด็นนะ
เออเดี๋ยวเขาหน้าเขาตานะ
แล้วเขาก็ราดลง
อาจจะได้กินปลา
มันมีเมนูเนื้อเมนูปลา
มีข้าวใส่เกี๊ยวด้วยครับ
มันทอด
อ๋อเป็นมัน
แปลก
ใช่สำหรับผมครั้งแรกแต่ไม่ได้แบบแปลกน่าเกลียดนะคือแปลกอร่อยอ่ะแต่แปลก
ใช่ ถือว่ารส original ไหมพี่อันนี้
original
อืม
แต่ว่าถ้า original จริงๆอ่ะหวานกว่านี้
อ๋อ
อ๋อ
<laughs> ติดหวานไง
เขาจะหวาน
มันจะหวานโดดเลยใช่ไหม
พี่น้องมุสลิมเราจะติดหวาน
แสดงว่าร้านพี่เขาไม่ได้ทำหวานมาก
ใช่อันนี้เมนูอะไรโฟก
ข้าวเนื้อผัดซอส
ข้าวเนื้อผัดซอสมา
เนื้อผัดซอสใช่ ลองเลยมา
ลองเลยครับ
หนึ่งคำ อร่อยกินได้
แต่ซอสเขาไม่ได้ซอสมะเขือเทศผัดนะ
ใช่
มันเป็นซอสเขาอ่ะ
มันซอสบาร์บีคิว
เออใช่เหมือนซอสบาร์บีคิว
อ๋อเป็นซอสบาร์บีคิว
พูดแล้วกินเนื้อชัด
ชัด เนื้อดีด้วย
อืม
ใช่ไหม
กินเนื้อตีจมูกเลยต่อไปครับเอาอะไรดี
ใช่ รีบเคลียร์เนื้อไหมพี่น่าจะได้สับเข้ามา
อยากกินอะไร
ไม่มีเนื้อแล้วนี่
ไม่มีเนื้อแล้วคุณรีบเลย
โอ้โหรีบเลย
ไม่มีเนื้อแล้ว
คุณ
ทำไมคนนี้มันดูรีบจัง
เขียวหวานเนื้อ
ได้เวลาเปลี่ยนตัว
อ่ะ ใช่
ผมสลับตัวกับโฟกแล้ว
อ่า
เพราะว่าเมนูเนื้อหมดแล้วใช่ไหมเหลือแต่เมนูปลา
ใช่ครับ
ค่ะ
ผัดเขียวหวานแห้ง
ทำไมดูสองพวกคุณสองคนเหมือนอิ่มกันแล้วแบบ
เออ
เหมือนแบบถามอะไรเนี่ย กินเดี๋ยวพี่เอาอะไรเงี้ย
ผัดเขียวหวานแห้ง
ผักเขียวหวานแห้ง
เขียวหวานไก่ใช่
เฮ้ยปกติเรากินแต่แบบเขียวหวานจะเป็นพวกแกงเขียวหวานอันนี้คือเขาทำแกงเขียวหวานเรามาใส่แล้วก็ผัด
เขาเอาเครื่องแกงเขียวหวานมาผัด
ใช่
อ๋
ใช่ใช่
เอาคุณลอง
อ เดี๋ยวผมลองตักเอาพวกคุณทำไมนิ่งกันอ่ะอย่านิ่งสิ
เออ
ไม่อยากคุณลองเมนูไก่ให้คุณลองก่อน
ก็เมนูไก่ไงให้คุณเออ
เอาพวกคุณไม่กินไก่กันเลยไง เหมือนกินกันไม่ได้อะแล้วผมหาไก่อยู่เนี่ย
หอมเขียวหวานมาก
อืม แป้งก็เอ้ยแป้ง
แป้ง ไก่ ไก่ ไม่ใช่แป้งไก่
ข้าวข้าว
ที่คุณเป็นอะไรเนี่ยวันเนี้ย
ข้าว
ข้าวไม่เละ
อ๋อ
อ๋อ
ข้าวร่วนบางทีแบบผัดมาข้าวก็จะแฉะอันนี้ไม่แฉะ
ใช่ใช่
โอเค
อันนี้ร่วนอยู่
กินไก่คำแรกบอกแป้ง อะไรของเขาเนี่ยเอาไป มันคือใบอะไรนะที่เขาจะใส่ในแกงเขียวหวานอะ
ผักโหระพ
โหระพา
โหระพา
า
โหระพากลิ่นมันตีมาก่อนเลยอร่อยหอม
เออ ก็พี่กินใบโหระพา
อร่อยตะกินใบโหระพาไปเหรอ ไม่น่าละกลิ่นแม่งตีปุ๊บเลย
<laughs>
ไม่อร่อยอร่อย
อร่อยอร่อย
อืมอืม
เมนูต่อไปครับผมทุกคน
ข้าวมันปลาซาบะ
ครับ
ให้ดูตัวปลาก่อนนี่คือตัวปลา
อืม
คุณว่าแปลกไหมอันนี้
ที่ผมมาแปลกอยู่นะความหนา
เราเคยกินแต่แบบปลาซาบะข้าวญี่ปุ่นใช่ไหม
ข้าวญี่ปุ่น
อัน
อ่า
ใช่
นี้ข้าวหอมมะลิไทย
ถ้าใกล้เคียงสุดไอ้นี่มาพี่ร้านโรตีที่เป็นข้าวมันปลาอินทรีอ่ะ
อ่าใช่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 เราชิมตัวข้าวกันก่อนดีกว่า
อ๋อ
อุ้ยข้าวหอม
อ่ะผมไปข้าวกับปลาพร้อมกันเลยป่ะ
ข้าวหอมนะจริงนะไม่ได้มุกนะ
อืมอืม ใช่ไหมคือข้าวมันไก่ใช่ไหม
เออข้าวใช่
ใช่
ใช่ไหมเออ
มันคือข้าวมันไก่เลย
เพราะเขามีเมนูข้าวมันไก่ด้วยไงที่เนี่ย
อ๋อโอเค
อ๋อแต่เป็นปลาซาบะ
อืมอืมเราเปลี่ยนเป็นปลาซาบะสำหรับใครไม่ชอบไก่หรือกินไก่ไม่ได้
เออ อืม
เป็นเกาฮะ
ใช่
อร่อย ก็เข้ากันดีนะปลาซาบะกับข้าวมัน
อ่า
อืมอืม
ใช่มันเข้ากันได้
เคยกินข้าวมันปูป่ะ
ข้าวมันปูไม่เคยว่ะ
ยัง
มันเป็นข้าวมันที่เอาไป ใส่มันปูใส่เนื้อปูแล้วก็เอาไปนึ่งมันเป็นเมนูขึ้นชื่อของนครสวรรค์ลองเข้าไปหาใน Google แต่มีข้าวมันปูขายแล้วเคยกินแล้วอร่อยมาก
อืม เหรอ
มีอยู่ร้านหนึ่งในประเทศ
แล้วเขาใส่ปูมาแล้วก็เป็นข้าวมันที่ทำจากปู
เป็นเนื้อปูใช่ครับเป็นเนื้อปูวางอยู่ในถ้วย
โห
น่าไปลองนะลองหาไหม
มันน่าจะเด็ดมันน่าจะเด็ดตรงข้าวนี่แหละ
อืมอืม คือข้าวมันอ่ะถ้าแฉะนั่นคือจบเลย
อันนี้เป็นเมี่ยงปลา
เมี่ยงปลากระพง ได้ยินว่าราคาถูก
เท่าไหร่
220แหม่
<laughs>
ปากแบบปึ๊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 บเลยนะ
แบบกระพริบบอกหน่อยก็ได้
มาเร็วอะ
ปลาทั้งตัวเป็นเมี่ยงอย่างเงี้ย220
อ่า
บาททอดนะ
220ถาดหนึ่งอ่ะ
ไม่ใช่น้อยนะ
แล้วดูปลากระพงนะครับไม่ใช่ครับไม่ใช่แบบปลา
ใช่
ใช่มองไม่ใช่บางคนคิดว่าปลานิลมันคือปลากระพงทอด
นิลปลาอะไรนะเออ ใช่กระพงนะครับ
เราลองห่อกันเลยไหมเรา
ถือว่าราคาโอเค
ดูครับ
หล่อห่อให้กันดีไหม
ไม่เอา
สามคน
คุณห่อให้เขาผมห่อกินเอง
<laughs>
เออมาห่อให้กันมาห่อให้กัน ห่อให้กันมา
อ่ะถ้าผมห่อคุณต้องกินนะถ้าคุณจะแลกกับผมอะ
เอาได้แล้วผมห่อคุณต้องกินนะ
เอาดิเอา
อ้าวได้เลย
เอามาผมห่อให้คุณดีๆนะชอบกินถั่วนี่
ดี บอกตอนไหนเนี่ยชอบอยู่ๆก็ชอบถั่วซะแล้ว
ขิงคุณก็ชอบ
อืม
พริกเนี่ยช้อนหนึ่งผมตักหมดนะ
โอ้ย
แต่น้ำจิ้มมีสองอย่างนะ
เออน้ำจิ้ม
สองแบบ
น่าจะเป็นซีฟู้ดกับหวานๆ
เออ
หวานหวานใช่
ถ้าเดาไม่ผิด
มาโอเค
นี่
เข้าปากเลย
ครับเดี๋ยวลองนี้ลองให้เขตดู
อะไรอะไร
เอาคุณก่อน
เฮ้ยให้เขตก่อน
อะไรก็คุณนั่นแหละ
เอาคุณก่อน
ตะกี้ผมเห็นคุณไม่ได้ล้างมือ
ก็เขาทำให้พี่อ่ะ
เฮ้ยพี่ตามกฎ
เขาทำให้พี่
ตามกฎเลย
พี่
เอามานี่ผมกินเองแล้วมะนาวอ่ะอันนี้คือสงสัยนะคือเขา
เขากินได้ทั้งเปลือก
กินอย่างนี้ กินอย่างนี้ใช่
จริงเหรอ
จริง
กินอย่างนี้
เขาใส่เปลือกอย่างนี้เลยเหรอ
จริง
ใช่
ใช่ใช่ใช่
ใช่
แล้วแต่คนชอบ
อ๋อบางคนไม่ชอบมะนาวแล้วบางคนไม่ชอบพริกก็ไม่กินใช่ไหมล่ะ
เอาแล้วแหละ
ทั้งคำสิคุณ
ถามว่าอร่อยไหมอร่อยนะแต่ว่าน้ำจิ้มอ่ะผมว่าทุกคนจะลองทีละตัวไหมหรือผมใส่สองอัน
พี่มันแล้วแต่คนชอบพี่
ใส่สองอัน
จริงเหรอ
เหมือนคุณสั่งปลาหมึกย่างอ่ะขอเปรี้ยวหวาน
เออ เออ
เออใช่
ใช่
แต่บางคนอาจจะไม่ชอบไงอาจจะแบบเปรี้ยวๆอย่างเดียว
ใช่
อืม
แต่อร่อยเลยไอปลามันกรอบมากเนื้อข้างในอร่อยอันนี้ก็คือตัวเมี่ยงเลยแหละรสชาติมันก็กลิ่น
ใช่
มา
ใบออกมาปกติ
ถั่ว
อันนี้เขตถอยผม
พี่บังก็ชอบสีเขียวๆนะพี่
อ๋อได้ครับเอาได้ได้ได้
เนี่ยไอ้แถวๆเนี้ย
เฮ้ยเยอะไปพี่นัท
ได้ได้ได้
เออแถวๆเนี้ย
อื
พี่นัทมันเปลืองพี่นัทเปลืองพริก
ม อืม อะยังไง
ลาด
เอาวิธีผมราดนะราดนะราดนะ
เอาออกชิ้นก็ได้มั้ง
โอ้โหก็ไม่บอก
เอาน้ำจิ้มหวานนะพี่บังนะ
เอาหวาน
น้ำจิ้มหวานนะน้ำจิ้มหวานมา อันนี้เปรี้ยวมา
โอเค
เอา
แล้วกล้องก็ เจาะเลยนะ
อะไรอ่ะ
เจาะเลยนะ
ไป
มับ
พี่พริกมันเป็นช้อนเลยนะ
เอาออกแล้วตะเกียบโฟก็ออก
ออกบ้านเลยเนี่ยคุณดูนี่
หมับ
มับเข้าให้เคี้ยว
ทีนี้ คุณก็ได้ซีจีไฟอีกแก
เคี้ยวเคี้ยว
อันนี้โคไข่อ่ะ
โอ้โห โอ้
อะไร
โอ้
ฮะ
ไปทางนู้น
มาเอาผมมาเอาผมรีวิวดีๆมา
พี่กินแบบปกติแล้วพี่ อ่า
น้ำจิ้มซีฟู้ดดี
เรามาลองยำไหมอันนี้ยำอะไร
โคตรยำพี่ชื่อเมนู 300 บาท
โคตรยำเหรอ
โคตรยำคือรวมยำทุกอย่าง
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นยำปลาแซลมอนยำปู
ปูม้า
ปูม้า
หอยแครง
ปลาหมึก
ปลาหมึก
เอามาคนละคำสองคำ
นี่ไฮไลท์นะครับแซลมอน นี่ผมใส่สายบัวด้วย แซลมอนนุ่ม
มันไม่เละมันไม่เละของเขาไม่ได้แบบ
ใช่ใช่ เนื้อไม่เละ ทีเด็ดบอกเลยกุ้ง
อันนี้จริงๆใช่ไหมยำ
อืม
แซลมอนอ่ะมันผมว่าอร่อยนะแต่ว่ามันถ้าพูดกันตามตรงคือมันอยู่ในเกรดแบบ
อืม อืมอืม
กลางๆพอมากินกับยำอ่ะรสชาติก็ลงตัวอยู่
กลาง
อืมก็ปรุงน้ำยำอร่อย
อร่อย
ก็อร่อยหมดทุกอย่างเลยนะ
แบบ
ประเด็นคือราคามันไม่แพงเลยพี่
เพราะเขาไม่ได้มีค่าเข้าสถานที่นะ
ใช่
ใช่ใช่
และเมนูแบบเยอะมากอ๋อมีขนมหวาน
นี่มีของหวานมีของหวานขนมโอ้นี่ต้องทางพี่นัทเลยครับ
เอ้ยมีของหวานตบท้าย แต่ที่เขาบอกเด็ดๆคือ white choc ใช่ไหมขนมนี้ที่ร้านทำเองไหมครับ
ทำเองค่ะ
โอ้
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 พี่เจ้าของร้าน
ค่ะ
นี่คนทำนะครับ
ค่ะนี่เป็นของเราค่ะอันนั้นชื่อว่าบอนดี้ค่ะ
เราพี่เป็นคนทำเองอ่ะ
บอนดี้
บรอนดี้
บอนดี้
บอนดี้แบบสีบอลทำมาจาก white choc ค่ะส่วนอันนี้เป็นบราวนี่
อ๋อ
บอนดี้เบานี่อันนู้นนะฮะ
เปียนี่
เปีย
เปียนี่
เปียนี่
ชื่อไหม
เปียนี่
เปียนี่
โอ้ ชื่อจากอินเตอร์ไปขนมเปี๊ยะ
ไปจีนซะแล้ว
เปียนี่
เออบอนนี่เบานี่เปี๊ยะนี่
บอนนี่บอนนี่บอนนี่
หนึ่งสองไป
อร่อยอ่ะ white choc อร่อยอ่ะ
มันอร่อย
ผมชอบ white choc เดี๋ยว
จริงเหรอ
จริงป่ะอร่อยจริงป่ะ บ้านี่
white choc ฮะ
แล้วเขาไม่ได้เปลี่ยนเลย
อ่ะโอ้เปลี่ยนนี่
ไม่
เปลี่ยนนี่
ยังไม่หมดยังไม่หมดยังไม่หมดเปลี่ยนก่อนเลย
กินเผ็ดมากินของแบบรสจัดมาตบด้วยหวาน
นี่อร่อยจริงนะเนี่ย
ใช่ผมบอกอร่อย white choc
ความแบบความนุ่มของข้างในความเหนียวๆ
ถ้าคนนี้เขาบอกว่าของหวานอร่อยแสดงว่าอร่อยจริง
ใช่คนนี้เขาตัวจริง
คนนี้ตัวจริงเรื่องของหวาน
เปี๊ยะนี่เป็นไง
เปี๊ยะนี่หอมมาก
ลอง
ต้องลอง
หอมปลาไหม
ฮะ
หอมอะไร
อะไรอะไรอะไรคุณ
หอมอะไรก็ถามว่าหอมอะไร
กำลังจะบอกเลยแป้งเขาหอม
อ๋อข้างในมีอะไร
ข้างในเป็นถั่วกับไข่ครับ
ถั่วอะไร
ถั่วลันเตามั้ง
ไข่ที่ใช้เป็นไข่อะไรคุณคิดว่าไข่อะไร
ไข่ไก่ไตวันพฤหัส
จริงเหรอถ้าวันศุกร์ปุ๊บจะเป็นกลิ่นไง
วันศุกร์ไม่ได้วันศุกร์เกินไปไม่ได้
กลิ่นจะเริ่มมีกลิ่นตุ่ๆ
ได้วันพฤหัสวันพุธไม่ได้นะเร็วเกิน
อะไร
ผมนั่งฟังมาสักพักได้เลย
เอาความรู้เลยนะเนี่ยความรู้เนี่ยเอ้า
ความรู้อะไร
ความรู้มั่วๆเขาจะหาความรู้ผิดๆโอเคโดยรวมเป็นไงพี่
โดยรวมสรุปนะ
คุ้มราคา ระดับแรกเลย
คุ้มบรรยากาศ
ใช่
เนี่ย
นี่เขามีส่วนลดแล้วคุณตกใจอะไร
ตกใจเหมือนแบบพลาดไปแล้วอะ
ไม่ใช่ผลประโยชน์ของคนดู
ว่า
ก็คือ ยังไงนะครับพี่
เอาแล้วก็เหมือนจะมีอะไร
เหมือนจะมาดีแล้ว
สำหรับคนที่ดูช่องบังแจ๊ะนะคะถ้าเกิดเดือนรอมฎอนนี้นะคะถ้าเกิดมาทานที่ร้านปาร์คเวย์เฮาส์นะคะได้ส่วนลด 10% ค่ะ
อันนี้แค่เฉพาะคนที่ดูช่องบังแจ๊ะใช่ไหม
ใช่ค่ะเฉพาะช่องบังแจ๊ะเท่านั้นใช่แล้วก็เปิดคลิปนี้ให้ดูก็ได้ค่ะ
แต่คลิปนี้ลงหลังรอมฎอนนะ
เดี๋ยวลงให้ก่อนครับเดี๋ยวลงให้ก่อน พี่โอ๊ต
นั่นรบกวนดันคลิป
ได้ครับได้ครับ
ยาลดหมดเลยแล้วก็มีอิน
ระยะเวลาเท่าไหร่
เดือนนึง
ดูที่นี่อันนี้อาจจะแถม
ถึงเดือนเมษาแล้วกันนะ
สิ้นเดือนเมษา
สิ้นเดือนเมษาค่ะ
โอ้ถึงสิ้นเดือนเมษาเลย
ค่ะ
ต้องตามนั้นแหละครับผมก็คือใครที่ดูช่องเราก็คือช่องบังแจ๊ะเนี่ยเราบอกมาจากช่องเราหรือเปิดคลิปให้เขาดูเนี่ยลดส่วนลดให้ 10% ถึงเดือน
สิ้นเดือนเมษา
เท่านั้นแหละก็คือขอบคุณพี่เจ้าของร้านด้วย
มาดันไหมเห็นคุณเลยเขามาดันสักหน่อย
มาดันดองตีหนึ่งตีสองปลุกน้องมาดัน
เขาจะเล่นตั้งแต่นี่แล้วเนี่ย
มาดันดอง
เพลงนั้นไม่ได้เพลงนั้นไม่ได้โยนเหรียญดีกว่า
ตื้อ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 
เมื่อก่อนมันมีเยอะในเหมือนละแวกเนี่ยหรือแถวเนี้ยหรือที่อื่นอ่ะก็คือเดี๋ยวนี้มันหายากเพราะบางคนก็ใช้มะดันเนี่ยแทนมะนาว
อ๋อเหรอ
เพราะมันให้รสชาติของความเปรี้ยว
อ๋อ อันนี้มะดันเปรี้ยวหรือมะดันดอง
มะดันดอง
เปรี้ยวไหม
ผมรู้ไงผมละเกียดนิดเดียวก็คือมันขายอยู่ตรง
แล้วแม่งกินไปทั้งลูก
พูดไม่ได้เลย
ทำไมอ่ะ
อย่าเพิ่งลุกยังไม่จบเดี๋ยวกันจะจบ
คุณทั้งคำเลยทั้งคำจะได้สวย
มาสำหรับผม
เฮ้ยคุณจิบนิดเดียวเอง
โอเค
แหมมันไม่ได้เปรี้ยวขนาดนั้นเลย
<laughs> ต้องลอง
คือผมมาเป็นกรดไหลย้อน แล้วหมอมานี่ก่อนมานี่ก่อนมานี่มานี่คือหมอไม่ให้ทานเปรี้ยวไง
ถ้าชอบคลิปแนวเนี้ยก็ฝากกด Subscribe กด Like กดแชร์คอมเมนต์ติชมบอกได้ว่าอยากได้คลิปแนวไหน อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ผมช่องบังแจ๊
ครับ
แล้วก็ช่อง NR Live ช่อง M Getter ช่อง With OK สำหรับพวกเรา 5 คนลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยวอันนี้เหลือเมนูนึงเดี๋ยวหลังจากนี้นะเดี๋ยวบอกไว้ก่อนหลังจากนี้เดี๋ยวเราจะนั่งกินเก็บต่อให้หมด
ใช่
อันเนี้ยมันคือเมนูแบบผัดเลยนะโฟก
ข้าวราดผัดพริกขี้หนูสวน
ซึ่งตอนที่โฟกไปขอบอกขอโฟกขอพริกเน้นๆเลยเนี่ยเขาก็เลยใส่มาให้เน้นๆมาดูกันฮะปรมาจารย์แห่งการกินเผ็ดเขาจะไหวไหม
โอ้กินเผ็ดจริง
ใช่
ขนาด
คุณโกรธใครมาเนี่ย
เหมือนกดดัน
จริงโคตรกินเผ็ดจริง
ใช่ไหม
ก็คือคนขายแกงใต้ยังแบบ โอ้ แบบกูเผ็ดขนาดนี้มึงว่าไม่เผ็ดอ่ะ คุณไปดูคลิปลาดคลิปเนี่ยขึ้นไปอ่ะ
เอาลองฮะ
ลอง
เนี่ย
เอาความจริงนะโฟว่าเผ็ดไม่เผ็ดอ่ะ
ผมว่าเผ็ดว่ะ
ไม่เผ็ดหรอก หวานเจี๊ยบเลยแหละ เผ็ดไหมจริงเหรอ
ใช่เหรอ1 ถึง 10
อยากรู้ไหมล่ะ
เฮ้ยผมกดไหลย้อน
หน่อยหนึ่งหน่อยหนึ่งนี่เม็ดเดียวพอ
ใครอ่ะ
พี่ไง
เหมือนถามว่าคุยกับใครอ่ะ
ใครอ่ะ
พี่วังลองดิเผ็ดไหมเดี๋ยวคุณก็ acting อ่ะคุณก็กินเผ็ดปกติอ่ะอย่ามาเหอะ
พี่บังปกตินั่งแท็กพริกแท็กพริกเล่นเลยนะ
ขับแท็กซี่ไปมือนึงจับพริกมือนึงขับแท็กซี่
เผ็ดแต่ไม่เยอะ
โอ้โห
เยอะมาก
ไม่เผ็ดไม่เผ็ดเลย
เขตกินเผ็ดไหมเฮ้ยเขตก็กินเผ็ดนี่ปกติ
ไม่เผ็ด
ไม่เผ็ด
เผ็ด
เอาก็นึกว่าจะเล่นไม่เผ็ด ไปเล่นฉีกซะแล้วก็นึกว่า
ผมกลัวเผ็ดไม่กินไง
อ๋อ
เผ็ดเผ็ด
เผ็ดปะโอ้ลุกเลยถึงกับลุกไปไหน
รออะไร
เดี๋ยวก่อนไปขอฝากนิดนึงนะครับทุกคนคลิปนี้เนี่ยเราถ่ายกันแบบเนี้ยอย่างเงี้ยชิวๆเล่นๆอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นใครรู้สึกยังไงก็ลองคอมเมนต์บอกกันอะไรเป็นไร
เขากินข้าวน้อยแต่เขากินกับเยอะที่มันเผ็ด
นี่ไงอันนี้กินช้อนเดียวนะเนี่ย
คุณดูเขาดูกินดิข้าวไม่แตะเลยนะ
นี่ยังพูดไม่ได้แสบปากเลย
เผ็ดจริง
นึกว่าจะเล่นมุก
ไปเถอะ
ไป
นี่จะถ่ายยังไง
อันนี้ร้านอะไรเนี่ย
พักวิเฮาใกล้ๆสถาบันอร่อยพิตี้นะครับผม